สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนเรื่องข้าวมาหลายวันแล้วนะคะ เด็กๆพอจะรู้หรือเปล่าคะว่า เรานำข้าวมาทำอาหารอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้คุณครูมีตัวอย่างคลิปคลิปหนึ่งเขาทำอาหารโดยเอาข้าวมาทำเด็กๆลองดูนะคะ ว่ามันชื่อว่าอาหารอะไร อ่าหลังจากที่ดูแล้วเราพบว่ามันคืออาหารอะไรคะ มันก็คือข้าวผัดนั่นเอง เด็กๆเคยกินข้าวผัดไหมลูก เอ๊ะรสชาติมันเป็นยังไงนะ อ้าวแล้วทีเนี้ยข้าวในนั้นนอกจากมันทำข้าวผัดได้แล้วเนี่ย มันก็ยังทำอาหารได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวคุณครูมีรูปให้ดูนะคะ เด็กๆลองดูนะว่าอาหารที่เอาข้าวมาทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะเอามาดูอย่างแรกเลย ข้าวอะไรลูก โอ้น่าจะกินกันบ่อยนะเนี่ย ข้าวมันอะไรนะ ข้าวมันไก่ อ้าว ต่อไปรูปอะไรเอ่ย ข้าวไข่เจียว โอ้ยอาหารยอดนิยมบ้านไหนก็ต้องกินเนาะ เอาไปดูรูปต่อไปรูปอะไรคะ ข้าวต้มมัด หรือบางคนก็เรียกข้าวต้มผัดเนาะ คุณครูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันแน่เนาะที่ถูกต้องนะ แต่คุณครูเรียกข้าวต้มมัด อ่า ต่อมาอะไรคะ อันนี้รู้จักไหม ข้าวเหนียวมะม่วงโอ้ยอาหารเนี่ยนะเรื่องข้าวเหนียวมะม่วงนี่นะดังไกลไปทั่วโลกเลย เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยก็อยากจะกินข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละเอามีอีกอันนึงข้าวเหนียวมันเปลี่ยนสีข้าวเหนียวอะไรลูก ข้าวเหนียวแดงนะเห็นไหมคะโอ้ยข้าวเนี่ยเอามาทำอาหารได้หลายอย่างเลยเนาะทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวาน อาหารหวานก็พวกขนมนะลูกนะอาหารคาวก็พวกกับข้าวนะเห็นไหม อ่ามาดูอีกมาดูอีกนอกจากที่จะทำเป็นอาหารคาวอาหารหวานที่เราเห็นข้าวเป็นเม็ดๆอย่างนี้แล้วนะ เราเนี่ยยังเอาข้าวเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเอาข้าวไปใส่โม่ แต่ก่อนเป็นโม่นะเดี๋ยวนี้ก็ใส่เครื่องจักรแล้วเป็นโม่ดิเด็กๆเห็นรูปไหมคะนี่ก็คือรูปโม่นะคะ อ้าวเจ้ารูปโม่นี่แหละเขาก็จะเอาข้าวเนี่ยไปหย่อนแล้วก็หมุนหมุนหมุนโม่ออกมาจะเป็นแป้งจากข้าวเนี่ยกลายเป็นแป้งเนาะเห็นไหมกลายเป็นแป้งแล้วในรูปแป้งลูกอันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะแล้วก็เอาแป้งเนี่ยมาทำขนมอย่างอื่นได้อีกนะอย่างเช่นฝรั่งเนี่ยเขาก็เอามาทำขนมปังอ๋อเห็นไหมขนมปังก็ทำจากข้าวเอามาทำขนมจีนเอามาทำเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เรากินนี่แหละก็ทำมาจากข้าวนี่แหละลูกสีขนมสีสีข้างล่างนี้เขาเรียกว่าขนมเหนียวอ่า เห็นไหมคะทำอาหารได้หลายอย่างอุ้ยข้าวเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะเด็กๆเอาทีนี้คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆลองดูว่า แบ่งข้าวแบ่งอาหารจากข้าวเป็นสองข้าง ข้างหนึ่งเป็นอาหารคาวอาหารคาวก็พวกกับข้าวเนาะ อีกข้างหนึ่งก็เป็นอาหารหวานก็พวกขนมนะอ้าวเด็กๆลองดูนะ ว่าคุณครูเนี่ยจะแบ่งถูกหรือเปล่าภาพแรกก๋วยเตี๋ยวคุณครูก็ไปใส่ไว้ช่องอาหารคาวนะคะ ต่อมามีอะไรอีกนะที่เป็นอาหารคาวข้าวมันไก่ แล้วก็อีกอันนึงคืออะไรนะ ข้าวไข่เจียวอ้าวต่อไปอาหารหวานอาหารหวานมีอะไรบ้างลูก ขนมเหนียวอะไรอีกคะ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวแดงเห็นไหมคะข้าวเนี่ยสามารถนำมาทำอาหารได้ทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเนาะทีเนี้ยปัญหาคือเด็กๆน่ะชอบรับประทานข้าวหรือเปล่า แล้วกินข้าวหมดไหม อย่าลืมนะกว่าจะได้ข้าวมายากลำบากนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำๆนะสงสารชาวนาเหนื่อยยากเนี่ยกว่าจะทำนาเอาข้าวมาให้เรากินได้เนี่ยนานมากเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยควรจะรับประทานอาหารให้หมดจานนะลูกนะ